เจริญพร ญาติโยม นี่ก็ได้เวลา 10 โมงนะมานัดเจอกัน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ก็เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยนะเข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลยว่าประเด็นที่หลวงพ่อจะพูดเนี่ยหลวงพ่อขอเน้นเรื่องของความรู้สึกตัวเนาะ ความรู้สึกตัวที่เป็นปัจจุบันนะก็หมายความว่ารู้ตัวเรา รู้ตัวเรา ในตัวเรามันมีกายมีจิตนี่แหละก็สังเกตรู้แต่ไม่ถึงกับว่าเพ่ง แล้วก็ไม่ถึงกับว่าบังคับให้รู้ มันเผลอก็ได้นะแต่มันเป็นหลักการแค่ว่าพูดให้ฟังว่า โดยรวมๆโดยหลักแล้วเนี่ยให้มีความเพียรในการที่จะให้รู้ตัวเรา ให้มีความเพียรมีความเพียรมากกว่าสิ่งอื่น สิ่งอื่นหมายถึงอะไรสิ่งอื่นก็หมายถึงว่าการที่เรารู้นอกตัวหลวงพ่อยกตัวอย่างเปรียบเทียบเนาะ สมมติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นข้างหน้าเราเนี่ยอาจจะมีรถยนต์ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ มีผู้คน ลงมาดูเยอะแยะแล้วเราก็อยู่ในที่ตรงนั้นด้วย ทีนี้พอเจอเหตุการณ์เหล่านี้ โยมลองนึกถึงตามความเป็นจริงนะ ก็หมายความว่าทั้งคนที่ปฏิบัติแล้วกับทั้งคนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ย เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนก็ย่อมเห็นได้เนาะเพราะว่ามีตามีหูนะตาก็เห็นหูก็ได้ยินเสียง อะไรต่างๆพอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมอง เมื่อเห็นแล้วก็มอง แล้วเวลามองเนี่ยมันก็มองไปก็พูดไปบ่นไป ก็เหมือนกับว่ารู้แล้วอะไรมันก็พูดพากเนาะแต่มันพากเป็นเสียงขึ้นมาหรืออาจจะพากในใจก็ได้ ว่าเอ้ยอุบัติเหตุเฮ้ยคนตายหรือเปล่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยยังไงยังไงคือมันจะถามมันจะคุยมันพูดไปเรื่อยนะ แต่ทีนี้คำว่าไม่รู้ตัวเองก็คือมัวแต่ไปดูมัวแต่ไปรู้เหตุการณ์ อย่างเนี้ยเรียกว่า ไม่รู้ตัวเอง แล้วถ้ารู้ตัวเองมันเป็นยังไง ก็รู้กลับมาที่ตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย ทำอะไรอยู่หลวงพ่อก็ยกตัวอย่างเนาะ ตัวเองกำลังยืนดูอยู่ใช่ไหมล่ะยืนดูอยู่ อย่างน้อยก็รู้ถึงว่านี่ตัวเองยืนดูอยู่เป็นผู้ดูนะ คือมีเราเป็นผู้ดู นะ แล้วก็นอกจากเป็นผู้ดูแล้วนะมันก็มีเราเป็นผู้พูดผู้พากย์ผู้คิดด้วย เช่นพูดออกมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไงใครคนตายหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็มีเราเป็นผู้พูด หรือ ถ้าเราไม่พูดอะไรเลยแต่ในใจยังไงมันก็ต้องพูด มันก็บ่นพูดพากไปเรื่อยเนาะ พูดพากก็เหมือนกับพูดทางปากนั่นแหละเพียงแต่ว่า มันไม่ออกเสียงก็เป็นการพูดในใจ เพราะนั้นคำว่ารู้ตัวเองก็คือว่า อย่ามัวแต่รู้เหตุการณ์ข้างนอกอย่างเดียว แต่ให้มีสติมีสัมปชัญญะคือกลับมารู้ตัวว่ามีตัวเรา เป็นผู้ยืนดู มีตัวเราเป็นผู้ดู มีตัวเราเป็นผู้มอง มีตัวเราเป็นผู้พูด มีตัวเราเป็นผู้คิด นะนึกออกไหมเพราะในตัวเรานี่นะมันทำหน้าที่ได้หลายอย่างไงเนาะเป็นทั้งผู้ยืนผู้พูดผู้คิดแล้วก็ต่อเนื่องไปไม่ขาดสายแล้วก็พอดูเหตุการณ์ไปเสร็จแล้ว เอาสมมติว่า เราไม่ดูเหตุการณ์แล้วเรามีรถยนต์แล้วก็ขึ้นรถยนต์แล้วก็ขับรถไป พอขับรถไปเสร็จแล้ว ตัวเราก็จะเป็นผู้ขับรถแหละ ตัวเราเป็นผู้ขับรถ แต่ก็มันอาจจะมีภาพเก่าๆไประลึกนึกถึงเหตุการณ์อยู่ แล้วก็ตัวเรานอกจากขับรถแล้วเนาะตัวเราก็พูดกับคนที่นั่งข้างๆไปบอกว่าโอ้ มันเป็นยังไงวะมีคนตายหรือเปล่าหรืออะไรแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรเนี่ย ก็ยังพูดพากอยู่ยังคิดอยู่ยังอะไรอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตัวเราเนี่ยก็ ไปทำโน่นทำนี่แล้วก็มีการพูดพากคิดอยู่เรื่อยๆเป็นตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะนั้นคำว่ารู้ตัวเราก็คือรู้เนี่ยรู้พฤติกรรม รู้พฤติกรรมของตัวเอง รู้ที่กายก็ได้กายที่นั่งที่เดิน ที่ขับรถเนี่ย หรือว่ารู้ที่จิตนะจิตที่มันพูดมันพากมันบ่นมันสาธยายไปเรื่อยนะ รวมถึงอาจจะรู้ถึง ความรู้สึกว่า เศร้าสลดใจหรือน่าสงสารหรือรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ ก็กลับมารู้ตัวเองด้วยนะ เพราะนั้นคำว่ารู้สึกตัวหรือว่ารู้ตัวเองเนี่ยก็คือให้รู้แบบ ไม่ใช่เพ่งไม่ใช่จ้อง แต่เพียรที่จะให้กลับมา ระลึกรู้ ถึงกายถึงใจของตัวเองในของเจ้าของเนี่ยว่ามันแสดงยังไงนะมันแสดงท่าอิริยาบถแบบไหน มันแสดง กิริยาอาการทางจิตทางใจอย่างไร อันเนี้ยในเบื้องต้นก็คือ หัดรู้เขาเรียกว่าฝึกสติ ฝึกสติให้รู้ตัวเอง เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนี่เนาะมันก็เป็นขั้นตอน ขั้นแรกเขาเรียกว่าฝึกสติให้มีสติ พอขั้นต่อมาเมื่อมีสติแล้วนี่เนาะ สติก็จะเห็น อะไรก็เห็นกายเห็นจิต แล้วก็จะเห็นถึงขนาดว่า ร่างกายของเราก็มีอาการที่มันมีการเกิดมีการเสื่อมเนาะเช่น เดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนอิริยาบถ แล้วก็จิตใจเหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้สึกเสียใจรู้สึกเป็นสุขรู้สึกเป็นทุกข์ มีความสบายใจมีความวิตกกังวลหรือมีความสงบอะไรแล้วแต่ ก็พอมีสติมันก็จะเห็นพฤติกรรมของกายของจิตแบบเนี้ย ทีนี้เมื่อเห็นซ้ำๆเนี่ยโยม มันก็จะทำให้เข้าใจเรื่องของความเป็นจริงของกายของจิตว่า มันมีความแปรปรวนเนาะ มันไม่เที่ยงเนาะ มันมีความแปรปรวนมันมีความไม่เที่ยง เมื่อเห็นแล้วเห็นอีกมันก็ลงแก่ใจได้ไงว่า ไอ้สิ่งนั้นแหละไอ้ความแปรปรวนเนี่ยความไม่เที่ยงเนี่ย มันเกิดของมันเองมันเป็นของมันเอง โดยที่ เราไม่ได้กระทำเห็นไหมมันก็จะพัฒนาทำให้ เขาเรียกว่าต่อยอดจากที่มีสติอย่างเดียวกลายเป็นว่าค่อยๆมีปัญญานะแต่จริงๆอะก่อนจะมีปัญญามันก็ต้องเป็นสมาธิก่อนนั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าการที่เรารู้ตัวบ่อยๆจิตไม่ส่งออกนอกใช่ไหม มันก็จะมีความสงบจิตเนี่ยมีความสงบคือมันไม่ล่องลอยที่จะไปรับรู้ข้างนอกมากเกินไป มันก็รู้อยู่ในตัวเรามันก็ทำให้เกิดความสงบทางใจ พอเกิดความสงบมันก็เห็นความจริง ของกายของใจว่า เนาะร่างกายมีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยง มีความไม่แน่นอนมีความไม่คงที่ ตรงเนี้ยจริงๆเราเนาะ เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราฟังแผนที่มาก่อนแล้วแหละที่เขาบอกว่าเห็นกายเห็นจิตมันไม่เที่ยงเนาะเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนั้นน่ะเราได้แต่ฟังอยู่ แต่ถ้ามีสตินะเรามาฝึกมารู้ มันก็จะเห็นจริงอย่างที่ได้ยินนั่นแหละอย่างที่ผู้รู้เขาพูดให้ฟังนั่นแหละว่า ร่างกายจิตใจเนาะมันมีความไม่เที่ยง ทีนี้เราผู้ปฏิบัติก็จะเห็นจริงๆว่ามันไม่เที่ยงจริงๆ พอเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆมันเป็นอนิจจังเนาะมันเป็นทุกขัง มันเป็นอนัตตา ใจมันก็ไอ้ความหลงผิดเนี่ยที่เคยหลงผิดว่าเมื่อก่อนว่าเห็นว่ามันเที่ยง เห็นว่ามันเป็นสุขหรือว่ามันเป็นอัตตาเนี่ย ใจมันมีปัญญามากขึ้น มันยอมรับความจริงได้ มันก็เลยเห็นตามความเป็นจริงว่าร่างกายจิตใจมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆเห็นไหมตรงนี้มันเป็นปัญญา มันเป็นปัญญา ทีนี้ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเป้าหมายทำไมต้องปฏิบัติธรรมกันมากทำไมต้องฟังกันมากเนี่ยเป้าหมายก็เพื่อถอดถอนความเห็นผิดนี่แหละ เพื่อจะได้ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อก่อนมีความเห็นผิดเนาะก็เลยไปยึดถือว่าอาการกิริยาของกายอาการกิริยาของจิตเนี่ยมันเป็นเรา มันเป็นของเรา แต่ทีนี้เมื่อปฏิบัติจนเข้าใจแล้วว่าโอ้มันเป็นอนิจจังคือมันเป็นสังขารมันเป็นทุกข์คือสังขารเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันก็เกิดปัญญาขึ้นมาว่า ใช่ใช่มันไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นเราแน่นอนอย่างเนี้ยมันก็ถอนความเห็นผิดเห็นไหมเมื่อถอนความเห็นผิดความตัวเราก็ความเป็นตัวเรามันก็จะ เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ฝึกเนาะมันมีแต่ตัวเราคือมีแต่ความเห็นผิด แล้วก็มีแต่ตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างเลย กายก็เป็นตัวเรากายเป็นของกายก็เป็นของเรา จิตก็เป็นตัวเราจิตก็เป็นของเรา อันนี้ตอนที่ยังโง่อยู่ยังไม่ฉลาด แต่เมื่อมีปัญญาจากการปฏิบัติเนี่ยจากการรู้แจ้งรู้จริงเนี่ย ก็เห็นจริงๆรู้ด้วยใจจริงๆว่าทั้งกายทั้งจิตมันไม่ใช่เรา เมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่เราเนี่ยโยม สมมติว่ามีปัญญาถึงขั้นขนาดรู้แจ้งจริงๆเลยว่าเราไม่ได้เกิดมา เราไม่มีเรา มีแต่สังขารเกิดมีแต่สังขารดับ มีแต่สังขารเป็นทุกข์มีแต่สังขารที่เป็นอนัตตา มันไม่มีเราจริงๆอ่ะพอถึงขั้นนี้โยมดูทีใครจะเป็นผู้ทุกข์ล่ะ มันก็ไม่มีผู้ทุกข์ใช่ไหมมันไม่มีผู้ทุกข์มีแต่กายที่มันแปรเปลี่ยนมันเป็นทุกข์ของมัน จิตใจมันก็แปรเปลี่ยนมันก็เป็นทุกข์ของมันแต่ไม่ใช่เราเป็นผู้ทุกข์ อย่างนี้มันก็เป็นความหลุดพ้นพ้นไปจากความทุกข์ พ้นไปจากกายพ้นไปจากจิตคือพ้นหมด เมื่อหลุดพ้นแล้วไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันก็คือเป้าหมายปลายทางที่เราเรียนพุทธศาสนาเรียนเพื่อก็คือ เข้าใจถูกเห็นถูกต้องว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่มีเราที่จะไปยึดถือสิ่งใดเพราะมันไม่มีเรานี่ ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ดับสิ้นใช่ไหม เมื่อความยึดมั่นถือมั่นดับสิ้นมันก็ทุกอย่างว่างเปล่า ว่างจากตัวตนว่างจากบุคคลว่างจาก สัตว์ทั้งหลายว่างหมดเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นสุญญตาคือเป็นความว่าง ว่างจากคือมันว่างทุกอย่างไงเพราะว่าไม่มีผู้ยึดอะไรแล้ว มันก็เรียกว่าว่าง งั้นคำว่าว่างไม่ได้หมายความว่า เป็นอารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ที่มันว่าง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 อะไรเนี่ยอันนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่างในพุทธศาสนาคือว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทานว่างจากความยึดมั่นถือมั่นคือ ไม่มีผู้ยึดมั่น ถือมั่นต่อธรรมทั้งหลายทั้งปวง หมายถึงว่าธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีผู้ยึดถือจึงเหลือแต่ ธรรมชาติล้วนๆนะอันนี้หลวงพ่อก็เกริ่นเป็นแผนที่นะเพื่อให้เข้าใจว่าที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย เป้าหมายปลายทางเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าบางคนก็ยังเข้าใจผิดเพราะว่าอาจจะหนึ่งฟังธรรมะไม่ตลอด สองอาจจะ ตัวเห็นว่ามันยากเหลือเกินที่จะไปถึงขั้นนั้นเอาแค่เป็นว่าขอให้เราน่ะให้จิตของเรามันสงบมันไม่ฟุ้งซ่านให้จิตของเรามีความสุขแค่นี้พอแล้ว อย่าเอาแค่นี้อย่ามาจอดป้ายอยู่แค่ตรงนี้ เพราะว่าไหนๆก็เกิดมาเป็นคนแล้วอะเนาะ เกิดมาชีวิตเนี้ยที่มันเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยสามารถที่จะ ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ แล้วก็มีการปฏิบัติมีการคิดพิจารณาได้เนี่ยคือมันเป็น สัตว์ที่ประเสริฐที่สุดแล้วที่เกิดเป็นมนุษย์ เพราะนั้นเนี่ยให้ ฟังให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติจนเกิดสติปัญญา ให้เห็นตามความเป็นจริงอ่ะเขาเรียกว่าให้มีปัญญาว่า มันไม่มีเราจริงๆแล้วก็มันจะได้ สิ้นภพจบชาติในปัจจุบันชาตินี้ เพราะว่ายังไงก็ตามถ้าเราเอาแค่ ให้จิตมีความสงบให้มีความสุข แล้วก็พอแล้วยังไงมันก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ดี เพราะว่ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเนาะยังมีความหลงผิดว่า ยังมีเราอยู่หรือว่ายังมีของเราอยู่ มีเราก็คือว่าเราทุกข์น้อยลงแล้ว เรามีความสุขมากเห็นไหมสุดท้ายก็ตายอยู่ดีไอเราที่มีความสุขอ่ะก็ตาย เราเนี่ยมีความสงบใจแล้วมันก็ตายอยู่ดี แต่ใครตายอ่ะก็เราตายเพราะว่ายังยึดอารมณ์เป็นเราอยู่ เมื่อเราตาย เมื่อเรายังมีเรามันก็เดี๋ยวก็มีเราเกิดเนาะพอเกิดแล้วก็ไม่รู้เกิดได้ร่างอะไรมาก็ไม่รู้ก็ไปยึดกับสิ่งนั้นอีก แล้วก็ตายอีก แล้วก็ยังยึดอยู่ก็ไปเกิดใหม่ก็ได้ร่างใหม่ แล้วก็ตายอีกเวียนเกิดเวียนตายก็เรียกว่าเป็นวัฏฏะสงสารไม่จบไม่สิ้น เพราะนั้นเนาะเกิดมาแล้วในชาตินี้ปัจจุบัน ได้ฟังธรรมก็เรียนรู้ฟังให้เข้าใจ เพียงแต่ให้มันเข้าใจอาจจะโดยการฟังโดยการปฏิบัติแต่เป้าหมายคือให้มีปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีเรายิ่งใครเข้าใจได้ในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ว่าไม่มีเรา เนี่ยจริงๆอ่ะหมายถึงว่าถ้าเข้าใจจริงๆถึงใจจริงๆว่าไม่มีเราเนี่ย ในปัจจุบันนี้นี่คือถึงแล้วนะคือถึงเป้าหมายปลายทางแล้วคือที่สุดแห่งทุกข์แล้วคือจบแล้ว แต่ถ้าพอหลงไปอีกแป๊บเดียวนั่นแหละตอนนั้นหลงอีกแล้วก็มีเราอีกแล้ว พอมีเราอีกถ้ามีสติรู้เท่าทันว่าเอ้ามันเกิดเป็นตัวเราอีกแล้ว มันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วรู้ไม่ทันแล้วก็มันเป็นเราขึ้นมา อย่างนี้มันก็มีเราแต่พอมีสติปัญญารู้เท่าทันบอกเอ้ยมัน ปรุงขึ้นมามันก็เป็นแค่สังขาร พอรู้ว่าเป็นสังขารแค่นั้นแหละนี่เขาเรียกว่ารู้แล้วว่ามันเป็นสังขารเพราะสังขารมันไม่ใช่เราใช่ไหมพออะไรเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะรู้แล้วว่าเอ้าสังขารเกิด เนี่ยเท่ากับรู้สังขารเห็นสังขารแล้วก็ไม่ยึดถือในสังขาร ในปัจจุบันมันก็หลุดพ้น เนี่ยก็ฝึกอย่างนี้เนาะฝึก มัน <laughs> มันอยู่ที่เจ้าตัวนะว่ามีความเพียรไหมอ่ะมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาไหมอ่ะ แล้วก็เป้าหมายของชีวิตที่เกิดมาเนี่ย เขาเรียกว่า ได้เห็นจุด สิ่งที่ประเสริฐที่สุดไหมอ่ะว่าที่สิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือ สิ้นทุกข์กันในปัจจุบันชาตินี้ ถ้าศรัทธาเรื่องนี้จริงๆเห็นแบบชัดเจนจริงๆมันก็คงไม่ไปเสเพไม่ไปมั่วสุมไม่ไป หมกมุ่นอยู่ในเรื่องของกามไปเรื่องของ อะไรต่างๆเนี่ย มันก็คงไม่ไปตรงนั้นหรอกมันจะต้องเล็งมาที่ทางนี้เขาเรียกว่าอย่าไปทางโน้นให้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็คือทางที่มีสติรู้สึกตัวแล้วก็รู้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ปล่อยวาง ต้องศรัทธาในเรื่องนี้จริงๆนะถ้าไม่นั้นเนี่ย มันไม่ได้มันแบบเหมือนกับว่าฟังแค่เป็นประดับความรู้เอาไปพูดเอาไปคุยกันเนาะ มันประโยชน์มันน้อย แต่ถ้าประโยชน์มันถึงที่สุดนี่ก็เนี่ย ถ้ายังไม่เข้าใจธรรมะก็มาฟังก่อน มาอ่านก่อนเพื่อเป็นแผนที่ แต่ทีนี้เมื่ออ่านแล้วฟังแล้วก็อย่าเอาแค่นั้นก็คือต้องลงมือมาฝึกรู้ตัว อย่างที่หลวงพ่อบอกรู้ตัวก็คือรู้กายรู้จิตให้เห็นตามความเป็นจริง จนลงแก่ใจว่าทั้งกายทั้งจิตมันไม่ใช่เรา มันก็ได้พ้นกันได้ไง เนาะเราก็เห็นว่าญาติโยมหลายคนก็มีความตั้งใจดีนะตั้งใจที่จะปฏิบัติตั้งใจที่จะเรียนรู้ มีการพูดคุยมีการถามกันนะแต่บางคนก็ฟังก็เพื่อประดับความรู้กันเฉยๆแล้วก็ไปถกไปเถียงกัน การไปถกไปเถียงเนี่ยมันจริงๆถ้าคุยกันเพื่อให้เกิด เป็นธรรมะเนี่ยมันก็คุยได้ออกความคิดเห็นได้ แต่ถ้ามีคนชี้บอกนะในขณะที่พูดที่คุยที่เถียงกันเนี่ย มีคนชี้บอกว่านั่นนั่นนั่นเห็นไหมไอ้การคำพูดก็ดีมันก็เป็นสังขารนะไอ้เสียงเนี่ยที่มันเปล่งออกมามันก็เป็นสังขารเห็นไหมไม่ใช่เราอ่ะเสียงก็ไม่ใช่เราไอ้คำพูดปากขยับขยับเนี่ยพวกนี้มันก็เป็นสังขาร สังขารมันก็ไม่ใช่เรา แล้วระหว่างที่พูดที่คุยที่เถียงกันนะ มันก็จะเกิดมีความรู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่พอใจแหละถ้าเถียงเนาะแล้วก็จะเห็นอาการเกิดความไม่พอใจขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าอ๋อความไม่พอใจนี่ มันก็เป็นสังขารนี่มันไม่ใช่เรา เนาะแล้วก็เนี่ยระหว่างวันเนี่ยก็สังเกตอย่างนี้แหละโดยเฉพาะคนที่ดูจิตเป็นเนาะ เวลาจิตมันมีอาการอย่างไรอะระหว่างที่พูดที่คุยที่ทำอะไรกันแล้วแต่ นะในจิตเนี่ยมันก็จะมีอาการต่างๆมากมาย พอใจบ้างไม่พอใจบ้างเฉยๆบ้าง รักบ้างชอบบ้างถูกใจบ้าง โล่งโปร่งเบาบ้างหรือว่าหนักทึบตื้อบ้าง เนี่ยเหล่านี้มันกำลังปรากฏแล้วมันก็จะ สลับไปสลับมาอยู่เรื่อย เนี่ยเท่ากับว่ามันก็แสดงความปรากฏให้เห็นแล้วก็เห็นว่ามันมีการเกิดมีการดับแล้วก็มีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยงแล้วก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่เรา เห็นไหมทำไมว่าไม่ใช่เราเพราะว่าเราฟังมาก่อนไงพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เราอันนี้เป็นปัญญาจากการฟังมาก่อน ทีนี้พอมาสังเกตจริงๆอ๋อมันก็เห็นจริงแล้วก็เห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆซ้ำๆมันก็สามารถรู้แจ้งเห็นจริงได้ไง ไม่ยากหรอกทีนี้ การปฏิบัติมันก็อย่างว่าเนาะบางคนคือ เพราะว่าไอ้อุบายวิธีในการฝึกปฏิบัติเนี่ยมันก็มีเยอะเนาะมีเยอะ โดยเฉพาะการทำจิตให้สงบในเบื้องต้นน่ะเพราะว่าถ้า จิตไม่สงบในเบื้องต้นเนี่ยปัญญามันก็ไม่เกิดเพราะว่ามันยังไม่สงบเพียงพอที่จะให้เห็นตามความเป็นจริง บางคนก็ทำสมาธิให้มันสงบให้มันนิ่งบางคนไปทางฌานไปก่อน บางคนอาจจะไม่ต้องฝึกให้มันนิ่งมากคือไม่ต้องให้เอาสงบมากหรอก แค่สังเกตถ้าสังเกตเห็นการเกิดได้ในปัจจุบันเนี่ยแค่นี้เขาเรียกว่าก็สงบเพียงพอที่จะ เห็นการเกิดขึ้นการเกิดดับได้แล้ว อย่างถ้าสมมติว่าหลวงพ่อกำลังชี้ในปัจจุบันเนี่ยนะ เราอาจจะไม่ต้องทำสมาธิอย่างที่เรียกกันนะว่าเราต้องทำสมาธิก่อน เพียงแต่โยมตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังที่หลวงพ่อพูดเนาะ หลวงพ่อพูดอารมณ์เรื่องไหนก็ เห็นอารมณ์นั้นเหมือนกับว่าเช่นหลวงพ่อพูดถึงอารมณ์โกรธ โยมก็จำได้ว่าโกรธเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยโกรธมันก็ไม่มีเห็นไหมมันก็รู้ได้ว่าตอนเนี้ยโกรธไม่มี แต่มันก็จำได้นะว่าความโกรธเป็นยังไง แต่ความจริงตอนเนี้ยความโกรธไม่มี พอความโกรธไม่มีมันก็รู้ได้ว่าไม่มีโกรธเห็นไหมก็มีตัวรู้แล้ว แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆพอฟังไปฟังมาเกิดรู้สึกหงุดหงิดรำคาญแล้ว แสดงว่าความหงุดหงิดรำคาญก็เกิดขึ้นแล้ว ก็รู้ได้นี่ว่าหงุดหงิดรำคาญ เพราะนั้นแสดงว่ามีตัวรู้และมีสติแล้วจึงรู้ได้ว่าหงุดหงิดรำคาญ หรือฟังเข้าใจ เนี่ยตอนนี้ฟังรู้สึกเข้าใจมากเลย ก็รู้แล้วว่าเข้าใจแสดงว่ามีสติมีตัวรู้แล้ว รู้ว่าเข้าใจ หรือว่าจากเข้าใจพอฟังไปฟังมา เริ่มไม่เข้าใจอีกแล้ว ก็รู้อีกแล้วว่าไม่เข้าใจนี่แสดงว่ามีสติ มีตัวรู้แล้ว เห็นไหมตัวรู้เนี่ยมันเริ่มรู้รอบก็คือว่าเข้าใจมันก็รู้ ไม่เข้าใจมันก็รู้เนี่ยมันเริ่มจากมีตัวรู้แล้ว แล้วก็ต่อมาอีกฟังไปเรื่อยๆมันอาจจะเบื่อเบื่อ เอาเบื่อเกิดขึ้นก็รู้อีกแล้วว่าเบื่อ แสดงว่ามีตัวรู้แล้ว แล้วก็ต่อมาจากความเบื่อเนาะกลายมาเป็นรู้สึกง่วงนอน ก็รู้แล้วว่าง่วงนอน รู้แล้วว่าง่วงนอน โยมดูสิว่าปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมามากมายเนาะ แต่มันก็เกิดอย่างเร็วมันอาจจะสลับอย่างเร็วก็ได้หรืออาจจะไม่เร็วก็ได้แต่รับรู้ได้ นะที่เราฝึกปฏิบัติเนี่ยก็คือฝึกให้มีสติคือมีตัวรู้ รู้อะไรก็รู้ต่อสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏ รู้ธรรมะที่มันปรากฏแล้วมันหมดแล้วก็คือมันไม่มีแล้ว ฝึกให้มีตัวรู้ ก็คือมีสตินั่นแหละเมื่อมีตัวรู้แล้วหลักของมันก็คือได้แต่รู้อย่าไปยึดถืออารมณ์นะอย่าไปยึดถือสิ่งที่ปรากฏ เช่น มันปรากฏเป็นความสุขคือรู้แล้ว แต่อย่าหลงไปยึดถือความสุข หรือว่ามันปรากฏความสงบเกิดขึ้นคือรู้แล้ว แต่ก็อย่าหลงไปยึดถือความสงบ นะเอาเป็นว่าแค่รู้พอ เพราะไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะสิ่งถูกรู้ทั้งหลายอะนะ มันปรากฏแล้วมันก็หมดไปมันไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันยึดถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เอาแค่รู้พอ มันเกิดขึ้นปัจจุบันก็คือรู้ เนี่ยการฝึกตรงนี้ไม่เห็นต้องทำสมาธิลึกเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าอยู่เป็นปกติแล้วก็แค่สังเกตแล้วมันก็จะ เห็นได้รู้ได้ ไม่ถึงกับนั่งปิดตาปีแล้วก็ต้องให้จิตนิ่ง แล้วก็ อย่างนั้นมันก็ได้อะนะแต่ว่าถ้าคนไหนทำไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปฝืนหรอก แค่อยู่เป็นปกติอย่างเงี้ยแล้วก็สังเกต สิ่งที่กำลังปรากฏ ทีละอย่างทีละอย่าง หรืออาจจะกำหนดอย่างเดียวก่อนก็ได้เช่นอย่างที่เขาบอกว่า กำหนดลมหายใจใช่ไหม หมายความว่า ตั้งใจหรือกำหนดว่ารู้ว่าร่างกายมันหายใจ เนาะร่างกายตัวเองเนี่ย รู้ว่าร่างกายหายใจแล้วก็ นั่งสังเกตการหายใจของร่างกาย นะร่างกายก็หายใจเข้าหายใจออกก็สังเกต ระหว่างสังเกตมันก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นบ้าง มันก็รู้ได้นี่ว่าเผลอไปแล้วก็กลับมารู้การหายใจใหม่ รู้ไปรู้มามันก็เผลอแวบนึงก็รู้อีกเห็นไหมเพราะมันมีสติแล้วตอนเนี้ย แล้วก็นั่งไปนั่งมันก็ เผลออีกแค่ก็รู้อีกเห็นไหมก็จะรู้เผลอก็รู้ รู้ก็รู้ แล้วระหว่างดูลมหายใจมันก็มีความคิดด้วยนะความคิด เช่นมันอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องลม มันอาจจะคิดในใจว่า เฮ้ยลม สงบมากเลยหายใจละเอียดมากเลยเฮ้ย หรือมันอาจจะพูดว่าเฮ้ยไม่หายใจแล้วอย่างนี้ก็เห็นความคิดแล้ว ก็มีสติแล้วคือเห็นความคิด เพราะนั้นระหว่างนั่งดูลมเนี่ยมันก็เห็นอะไรมากมาย เห็นลมเข้าลมออกเห็นความคิดที่มันหนีไปคิดเรื่องอื่น หรือว่าเห็นความคิดที่มันบ่นมันพูดมันพากเกี่ยวกับเรื่องลม หรือมันอาจจะพูดมันภาคเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ก็เห็นเนี่ยแค่นี้เขาเรียกว่ามีสมาธิเพียงพอที่จะ ให้เห็นตามความเป็นจริงได้แล้ว ไม่ต้องดำดิ่งอะไรซึ่งมันยากแค่นี้เราน่าจะง่ายกว่า ที่หลวงพ่อฝึกมา หลวงพ่อเรื่องฝึกมาเนี่ยหลวงพ่อ ฝึกสมาธิลึกทำไม่เป็นเพราะว่า มันพอ คือระหว่างเช่นสมมติ ใช้คำว่าฝึกสมาธิเนาะเพื่อให้ใจสงบอ่ะหลวงพ่อก็สมมติว่าแต่ก่อนนู้นอ่ะสมมติว่าไม่ได้พูดถึงแนวหลวงพ่อเทียนเนาะ หลวงพ่อก็นั่งปิดตา แล้วก็นั่งดูตัวเองหายใจ ดูตัวเองหายใจ แล้วก็พอดูตัวเองเสร็จมันเห็นแล้วเนี่ยว่าความคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เห็นตัวเองหายใจแล้วก็ทำไปทำมาเดี๋ยวง่วงบ้างเดี๋ยวมันก็รู้แล้วดิ แล้วก็ดูไปดูมามันก็เห็นอะไรมากมายเลย หลวงพ่อก็เอ้า นี่เมื่อมันเห็นอยู่รู้อยู่อย่างเงี้ย แล้วทำไมต้องเป็นสมาธิลึกด้วยอ่ะ พอทำสมาธิลึกสุดท้ายมันก็ถอยถอนขึ้นมาอยู่ดีใช่ไหม ก็เลยไม่ต้องลึกเอาแค่พอรับรู้อารมณ์พอรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็สังเกตมันแล้วก็เห็นจริงๆว่าโอ้ทุกอย่าง มันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราเลยมันเกิดเองทั้งหมดเลย เนาะมันคิดก็คิดของมัน มันรู้สึก จนรู้สึก สงบมันก็รู้ของมันความสงบก็เกิดของมันหรือว่าความคิดเยอะๆ ฟุ้งซ่านเอามันก็คิดของมัน ลมหายใจมันก็หายใจของมันเข้าออก สั้นยาวเอามันก็หายมันทำของมันเองหมดเลยจึงรู้ว่าไม่ได้มีเราเป็นผู้กระทำไง ก็เลยเข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อเรียนธรรมะคือเรียนรู้แบบเนี้ย เรียนรู้เพื่อละปล่อยวางเนาะ เรียนรู้เพื่อละปล่อยวางไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะยึดถือเอามาเป็นตัวเป็นตนของเรา รู้ละปล่อยวางอย่างเดียว งั้นเป้าหมายของมันก็คือ รู้ละปล่อยวางเนาะไม่ยึดถือสิ่งใดไม่ว่ามันจะ ดีเลิศประเสริฐขนาดไหนรวมถึงนิพพานที่ก็บอกว่าพ้นทุกข์แล้ว นิพพานก็ยังยึดไม่ได้เพราะว่าลองไปยึดนิพพานนี่มันก็ไม่เป็นนิพพานเพราะว่ายังมีผู้ยึด เพียงแต่รู้นิพพานพอนิพพานคือความสิ้นทุกข์คือความไม่มีทุกข์ ที่มันไม่มีทุกข์ก็เพราะว่าไม่มีเราเป็นผู้ทุกข์ <laughs> คือมันหมดที่ตัวเรา เราไม่มีเราแล้วก็ไม่มีเราที่ไม่มีเราเลยไม่มีเราเป็นผู้ยึดถืออะไรเลยคือมันไม่มีเรามันก็จบอยู่ที่ไม่มีเราตรงนี้
萨婆诃达多，苏本阿斯语，萨婆萨多那摩婆萨多那摩婆伽摩诃特多丹斯塔，安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝。